ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ OverTopup ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ID โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า 5 ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมกับ OverTopup ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา OverTopup สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำและใช่ครับ ผมอยากจะเปิดกาชาอีกแล้ว เพราะว่า <laughs> 2 เกมที่ผ่านมาผมเกลือยับมาก ไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail หรือว่า Zenless Zone Zero แล้วเกมนี้ Umamusume เนี่ยก็มีตู้ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เป็นตู้ Light Shower กับคุณริโกะ แล้วแน่นอนว่า 2 ตู้ที่ผมเกลือเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า ผมมาคนเดียวไม่มีคนแบบช่วยเรื่องดวง และเกมมาเนี่ยผมก็เลยเชิญผู้แบ่งดวงมาอีกท่านหนึ่ง
ใช่เหรอครับ <chuckles> ผมยังไม่มีดวงให้พี่เลย
<laughs>
ผมยับมากนะครับวันนี้
แสดงว่าคุณเปิดแล้ว
ใช่ครับผมคือไอโตบอย ยอดมือเกลือ
ยอดมือเกลือ แล้วคุณไอโตะเปิดไปกี่โลครับ
ผมกดไปเป็น 100 โลไม่มีสีรุ้ง วันนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าเกมบ้านี่มันไม่น่ามี
<laughs>
soft pity
100 โล
เกมเลว
ไม่มีลุงเลยเหรอ
ผมก็ไม่ได้นับนะแต่มันเยอะมาก ผมกดไปเป็นแบบว่าเป็นร้อยนั่นแหละ
เออ
รวมกัน
โอเค ผมหวังว่าคุณจะช่วยผม ไม่เกลือ
<chuckles> ได้เลยครับผมช่วยอวยพร
<laughs>
อย่าเดินทางผิดแบบผม
คือ <chuckles>
ไปครับพี่โจต้องไปแล้ว
จริง จริงๆแล้วอ่ะมันมีแจกวันละ10 โลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
คือช่องเล่นเกมที่คุณจะทำอะไรอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำแต่คุณต้องมากดกาชาครับเกมบังคับ
ครับ <laughs> คุณ
<chuckles> มา one per day คุณเห็นไหมดองไม่ได้
ใช่ คือมึงไม่สามารถดอง100
โอ้
โลแล้วเปิดทีเดียวได้ มึงต้องมาเปิดวันละ10เกมแม่งโคตรแบบกระชากคอเล่น
เกมไม่ให้อะ
โอ้โห ผมแบบผมเพนกับเกมหมีมาก พี่ไอโตะผมเซ็งแล้วไม่อยากเล่นเกมหมีแล้วเกมหมีแม่งกากเล่นเกมนี้ดีกว่า
โอ้โฮ
เกมนี้เปิดได้
มีผมก็แลกสุดอยู่น้องน้องไซรีนอะ
เออเพชรผมเนี่ยมี17,000นะครับ17,000เพชรเนี่ย ถ้าเอาตามโลก็น่าจะ110โล เนาะบวกกับ
100 กว่าโลใช่ครับ
เปิด10ฟรีก็น่าวันนี้น่าจะมี120
อาเจ๋งเลย
น่าจะมี 120 ผมไม่ค่อยหวังอะไรมาก ผมอยากได้ริโกะสัก คันหนึ่ง
คัดหนึ่งเลยเหรอครับ <chuckles> ไม่หมายถึงว่า
<laughs>
จาก200โลหรือว่าจาก100วันนี้
มันมีน้องอยู่คนนึงอ่ะที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยอะไรนะแบบนอนตื่นมาโอ๊ยเปิดม้าฟรี10 โลนี่หว่ากดปุ๊บได้เลยอ่ะ
โอ๊ย น้องเขาขี้โกงครับ ขโมยของผมไปแน่ ๆ
คุณไม่ต้องห่วงนอกจากพวกเราแล้วเดี๋ยวมันจะมีโซล่า ACG ลามิกาเซียตามมาแน่นอน
<laughs>
<laughs> โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โลแรก
มาครับ
ของผมไปเลยคุณลิโกะ
10 โล
10 โล
ต้องมาแล้วคุณริโกะ
อันนี้ของฟรีของฟรี ของฟรี
คุณริโกะมาจริงเชื่อผม
เนี่ยของฟรีก็เป็นอย่างเงี้ย
มาแบบเวอร์ชัน R แน่นอน
เฮ้ยถ้าอาขัดเต็มผมก็เอานะแต่อันนี้คืออาจะมาหรือเปล่า
ไม่มาด้วย
ไม่มา
R ก็ไม่มา
เนี่ย อันนี้คุณดูไว้นะนี่คือโรฟรีใช้เป็นบรรทัดฐานได้ไหมว่าถ้ามันแจก10
คุณริโกะ
วันเนี่ยเราก็จะได้ภาพประมาณนี้ <laughs> 10 วัน
ผมว่าใช่ครับ
เนาะใช่ไหมเกมดีโอ้เกมดีอยู่แล้ว
คุณไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือก แบบน้องคนนั้น ตื่นเช้ามาอะไรกด
ใช่
10 โลได้
ผมอยากได้เหมือนน้องคนนั้นบ้างอ่ะเริ่มเข้าเพจแล้วนะครับโลที่20ครับ
มาครับ
จัดไปสาธุ
ไปเลยพี่โจ
ลุง
อย่าไปยอม
โอ้ยลุงเถอะ
เออ มาพูดเป็น
ขออาก็ได้ขออาให้กูเล่น <laughs> อันนี้ดีอันนี้ดี
นี่ไงล่ะ R มาแล้วสวีทโชโช
ผมอยากได้ใบนี้อยู่ สะสมไว้ครับ
ของดีครับของดี
ของดีอาดิลิโกะล่ะลิโกะอยู่ไหน
คราวก่อนพี่โจไม่ค่อยได้หรอกสวีทโชโช
โอ้โหม้าอีสาน
มา <chuckles>
โอ้โหไนเนเจอร์
โอ้ มันเป็นจั่งใดน้อ
โอ้ยมาเด้ออูกิลี่แคปกินเข่าเด้อ โอ้ย
มาอีสาน
โอ้ย มัน20 โลแล้วอะผมยังไม่เห็นแม้แต่เงาลิโกะเลย
อืม คุณชวนมาผิดคนเห็นไหม แผ่รังสี
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้
ความ <chuckles>
โอ้ เนี่ยต้องมูทำเป็นแบบเฮ้ยได้เปล่าได้เปล่า เนี่ย
อ๋อ
30เนี่ยโอ้ที่เผลอ
30 ไปครับ
เนี่ยปั่นไปปั่นมาทำงงโอ้โห
ไป ๆ ๆทีเผลอ ทีเผลอ เอ๊ยมันไม่เผลอ มันไม่เผลอ
เผลอดินี่มาแล้วมาไหมโอ้โห
อุ๊ย โอ้ น้ำลายเยิ้มเลยน้อง Agnes
ไม่ใช่เลย โอ้ ไหนลิโกะลิโกะผมอยู่ไหน
ริโกหัวฟ้า
ลิโกะอยู่ไหน ลิโกะอายังไม่มาเลยอ่ะ ฮัลโหล
<chuckles>
ไหนลิโกะ30 แล้ว
ไม่เห็นแม้แต่เงาของการ์ด
โอ้โห
R
ตายตายลิโกะยังไม่มีเลย้
โอ ย
ทำไงดีวะ
ผมว่าเรื่องจริงพี่โจ ต้องรีเกมครับ
รีเกมเหรอ
<chuckles>
โอเคโอเคผม
ไม่รู้ครับ เอาจริงเหรอ <laughs> เอาจริงวะ โอเค
รีเกมรีเกม รีเกม
มันบั๊ก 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 ผมว่ามันบั๊ก
มันเซิร์ฟเวอร์มัน bug เว้ยมันจริงๆมันต้องได้ง่ายๆใช่
เกมพี่ยังไม่อัป patch ไง มันเลยไม่มีเกมพี่ยังไม่อัป patch
เพราะว่ามีน้องคนนึงบอกว่าเปิด10 โลก็ได้แล้วอ่ะ ทำไมเราจะไม่ได้ใช่ไหม
จริง
เนี่ยเปิดเลย40 โล รีเกมมาแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรีเกมแล้วโอ้โหสีทองเยอะขึ้น เฮ้ย โอ้โหทองเพิ่ม
โอ้ย ไม่ใช่วะ
อุ้ย โตเซนจอร์แดน
เฮ้ย ริโกะริโกะอยู่ไหนริโกะอะ โกะลุกดิลุกไม่ ลูกเลย
โอ้โฮมันยังไม่มา
โกอยู่ไหนลูกเลยโอ้มันยากจังเลยโอ้โหลูกเลยโอ้โหริโกะอยู่ไหน
มันช่างยากเย็น
ยากจังวะ
แอร์กรุ๊ป
รีเกมแล้วเนี่ยไม่ได้
โอ้ มีเกมแล้วก็ยังไม่มา
อะ โอ้ไปเลย50ครับมาเถอะลุงหน่อยลุง ให้กูเถอะ ขออาก็ได้ขออาแบบเต็มๆอ่ะ
สถานการณ์ไม่ดีเลยครับ
ฮัลโหล
โอ้มาจิคาเนะ
โอ้โหอายังไม่ออกเลยอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ย
ผมว่าสุดพี่
ถามจริง
พี่กำลังเดินตามผม
โอ้โหชีวิต ไม่ได้อะไรเลยเหรอ ขนาดลิโกะ
พี่กำลังเดินรอยตามผมแล้ว
ตัว R ยังไม่ได้เลยเนี่ยคือแก R เนี่ย
<chuckles>
<laughs> ไม่
แค่การ์ดอาร์มันยังไม่ให้
การ R มันยังไม่ให้กูเลย
หนัก
ฮัลโหล โอ้โห
ต้องสายมูไหมครับเอาอะไรมาเรียกดี
เอาอะไรมาเรียกเหรอ
โอ้นึกไม่ออก
เดี๋ยวผมไปเอา ผมไปเอานมเปรี้ยวมาแป๊บนึง
นมเปรี้ยวนะครับเอาละครับแล้วว่าจังหวะนี้เรามาสาปแช่งพี่โจด้วยกันนะครับ ทำให้เขาเกลือเยอะๆเขาไม่รู้ตัวหรอกเขาไปเอานมเปรี้ยว
ผมมาแล้ว
<laughs>
ผมมาพร้อมกับนมเปรี้ยวโปรตีนนะครับโปรไบโอติก
<chuckles>
โอ้โห
ทำไมต้องเป็นนมเปรี้ยวครับทำไม
ครับ ไม่รู้เหมือนกันแบบอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเป็น
อ้าว <chuckles>
เอามาให้กินแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยสุขภาพดี เนี่ย
อา
ถวายนมเปรี้ยวกับ
มีเหตุผล
ริโกะครับขอให้ริโกะโผล่มาสาธุครับ
มีเหตุผล ได้แน่นะครับอันนี้ นมเปรี้ยว
ได้ดินี่เชื่อดิถ้าเชื่อว่าได้ก็ได้
โอ้ผมเชื่อแล้วกันโกครับโก
นี่เห็นไหม โอ้ โห
เฮ้ยโอ้เปลี่ยนสี
โหเปลี่ยนสี
ต้องมาแล้วระดับ
โอ้ต้องมาแล้ว
R อันแรก นมเปรี้ยว
เฮ้ยมาดิ
นมเฮ้ย
โหระดับนี้
เฮ้ย
มาบ่อยอะในเดเจอร์
Nice Nature
เอ้ยไม่ใช่ผู้ช่วยคนนี้คนละผู้ช่วย
ผู้ช่วยผิดคน
ผู้ช่วยผิดคน
โอ้โฮ Go City
เฮ้ย เฮ้ยมาอีสานเฮ้ย
<chuckles>
โอ้โห
ผมว่าพี่ต้องทำบุญ อันนี้ไม่ไหวจริง
ผมเปิดนมเปรี้ยวกินเลยดีกว่า
ผมว่าทำบุญแล้วครับต้องสะเดาะเคราะห์แล้วอะอันเนี้ย
ผมว่างั้นแหละ
เริ่มแล้ว
ผมว่า มัน3 เกมนะมันจะแย่3 เกมติดต่อกันเลยเหรอ
ชีวิตย่ำแย่อยู่ในช่วงขาลงครับพี่โจ
โอ้โหแล้ว scenario ใหม่ผมจะทำยังไง หมุนรอบหนึ่ง
ไม่มาแม้กระทั่งการ์ด R
หมุนรอบหนึ่ง
อันนี้ไปเท่าไรแล้วครับกิโลแล้ว
ตอนนี้แหละครับตอนนี้60แล้วครับ
6ครึ่งทาง
โอ้โห
อืม
ผมลองเปลี่ยน ตัวข้างหน้านี้เป็น น้องไลท์ชาวเวอร์
ตัวข้างหน้าน้องดูดดวงเหรอครับ น้องเมโช
ฮะ
น้องเมโชดูดดวงเหรอครับน้อง
นี่ ไม่ดูดก็อาจจะแบบยังไม่ตรงสายไงก็เลยเนี่ยให้ตัวหน้าตู้เนี่ยมาดูด
อา
น้องข้าวเนี่ยน้องข้าวพาริโกะมา พี่โตส่งพลังมาให้ผมหน่อย
ไปเลยน้องไลท์ทาวเวอร์
ส่งพลังมาหน่อย
อะไรนะครับส่งพลังได้เลยผมชูพลังขึ้นฟ้าเหมือนบอลเกนกิ
ไปโอ้โหบองเกกิมาแล้วรับพลังแล้วครับไปเลย
เฮ้ย ไปเลยเฮ้
โอ้โห
ยอุ้ยเฮ้ยโอ้มาว่ะ
ไลชาวเวอร์กับพลังพี่ไอโตะ พลังพี่ไอโตะมาแล้ว
ไปเลย
ของดีโอ้ยมีกำลังใจว่ะ
โอมาตัวแรกต้องเป็น SSR แล้วคุณริโกะ
ใช่ต้องเป็นริโกะ SSR แล้ว ใช่ไหมใช่ไหมริโกะ SSR มาเลยโอ้โห
จงออกมา เย้โอ้ พี่ตั้งตัวอะไรไว้นะครับ
ตั้ง Light Shower ครับ
<laughs> เตรียมบอกอยากได้เหรอ
อยากได้เหรอ
อยากได้เหรอ
โอ้ย
เอาให้เลยอ่ะ ผมว่าแปลกๆครับพี่
ผมก็ว่างั้นแหละ มันจะได้ไหมวะ <laughs> ไม่มาเลยนะ
ได้ใบหนึ่งผมถือว่าโอเคอยู่นะยังมีลุ้น
ใช่อย่างน้อยผมขอใบเดียวก็ได้ใบเดียวก็พอ
ไม่เดียว
ใบเดียวก็พอ เดี๋ยวผม ว่า มันมีคนช่วยผมได้
イベントやってるみたい。
ขั้นหนึ่ง นี
ใครครับใค่ร
迷惑かけないようにする。
ตัวนี้นี่
โอ้
โอมมันก็กี
ไหนครับโหลดอุ้ยโอ้
お遍路がおすすめですよ。
น้องมาผิดตู้นะครับเนี่ย
もグルメも楽しめて、
เฮ้ยไม่มาอันนี้มาแบบ
まさに一石三鳥と言えるでしょう。
มา เขาเรียกอะไรนะเอาความดีความมงคลเข้ามา
ความสิริมงคล ความสิริมงคล
แน่นอนตัวนี้นะครับ โลที่80ไปเลยส่งพลังขึ้นฟ้า
ไปเลย
ริโก
ยา
ริโกโอ้โหข่าวจั๊ว
<laughs> สุดสุดบาร์
สุดบะมึงไม่มีให้กูเลยเหรออาละอาสักตัว
เฮ้ย อะ
เป็นนิมิตหมายที่ดี นะมันค่อยๆดีขึ้น
เออมาแล้วเมื่อกี้ภาพผมค้างเลยพี่โจแบบปาฏิหาริย์
จริงเหรอค้างเลยเหรอ
ใช่ค้างที่หน้าคุณริโกะแบบค้าง หายแล้วครับหายแล้วหายแล้ว
โอเค ไปต่อครับ โอ้โห สองตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เขามาเป็นคอมโบ
มาเป็นคอมโบโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห มาละเริ่มละเริ่มละ
เริ่มมีความหวังเริ่มมีความหวัง
เริ่ม ละกูขออาขัดเต็มก็ยังดีวะ
เย่สองใบแล้วพี่โจ
まだまだ
นี่ไง
มันเอา
実力
พี่โจใกล้ขัดสองตามที่
ผู้ช่วยตั้งได้ไหม
トレーナーさんの占いを信じる。
<laughs> มันตั้งไม่ได้ดิพี่
โอ้เดี๋ยวเราต้องไปทำให้ระบบรู้ก่อน
ตัวไหนนำโชคของพี่โจเอามาตั้งแล้วเนี่ย
ไปทำให้ระบบมันรู้ก่อนเดี๋ยวระบบไม่เข้าใจ
ขัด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 
より有益な情報
อืม
นี่ระบบผมจริงจัง อัพเลเวลด้วย
<chuckles>
นี่เอาเวลด้วย
เอาสุด เอาสุดจริง
นี่ อัพเลเวลด้วย
แบบว่าอยากเล่นอันนี้อยากเล่นอันนี้
อยากเล่นตัวนี้ นะไปโลที่90ตี
ไปเลยคุณริโกะ
มา เยอะๆขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะโอ้ย ริโกะอยู่ไหนริโกะริโกะ
โอ้โฮเอซิน
คุณริโกะครับริโกะซัง ริโกะซัง โอ้
<laughs>
โห มาทีเดียวแล้วไม่มาอีกเลย
ความโหยหวนนี้
โอ้ย ตายตายตาย
โอ้
โอ้โหชีวิต
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นชุดครบรอบปียังครับ เปลี่ยนพี่โจได้ชุดครบรอบปียัง
ชุดไหนฮะ
มันมีชุดครบรอบครึ่งปีอะครับพี่โจไม่มีเหรอ
ไม่มีเหรอไม่มี
เฮ้ย ไม่มีเหรอ ได้ นั่นไง นั่นไง
นี่เหรอ
ใช่ ๆ ๆ เออ ต้องเปลี่ยนชุดนี้
เขารอครึ่งปีผมเล่นมาครึ่งปีแล้ว
<laughs>
<laughs>
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ให้ผมเถอะ โอ้ยหรือว่าพลังมันไม่พอผมว่าพลังมันอาจจะไม่พอ
ต้องเอาพลังจากไหนอีกครับตอนนี้ ผมงงไปหมด
นี่
เย้ย เวล 5 เวล 5 เออ
เอ้ยโหเนี่ยจะเล่นจริงๆนะเนี่ยมาเถอะ
โอ้โฮ สุดยอด เป็นผมผมมาแล้วเนี่ยตั้งเวล 5
เนี่ยโลที่100โอ้โห100
เย้ย เฮ้ย มาจริง
เอ้ย
โอ้ ริโกะ
แจ๋ว แจ๋ว โอ้ยต้องอัพโชว์โลที่100
คือเรามาถึงจุดที่แบบดีใจกับการ์ด R แล้วใช่ไหมครับ แบบ เฮ้ย แจ๋ว แจ๋ว
ผมคือสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตผมช่วง 2-3 วันนี้ทุกเกมอะแม่งอย่างเหี้ยเลยพี่ไอโตะ ไม่ได้เลย
โอ้ เรามาถึงจุดที่แบบแจ๋ว <chuckles>
เจ๋ว เฮ้ยนี่แจ๋วกว่านี่ มาแล้ว
อุ๊ยโอ้ ผมว่าปลดเต็มมีสิทธิ์ มีสิทธิ์
มา ริโก้มาเถอะมาเถอะโอ้โห
โอ้โฮ โอ้ พี่มาสาย Light Shower ก็ไม่บอก พี่ทำคลิปอันนั้นน่ะ
โอ้โห
ระหว่างวอดก้ากับ Light Shower
ใช่ใช่ผมทำคลิปเปรียบเทียบว่าเปิดวอดก้ากับ Light Shower เปิดอะไรดีแล้วผมก็ไม่เปิดวอดก้าไงผมมาเปิด Light Shower
นี่ไงตามอุดมการณ์
โอ้ย
แต่ เขาปรับแพตช์แล้วโคตรเร็ว
เฮ้ย มาอีก
เฮ้ย
ไม่ใช่โอ้ย้
โอ
โอ้ริโก
น่าเสียดาย
โก โอ้ยริโกเอ้ย โอ้โห
ริโกะลูก
100 โล เฮ้ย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 โอ้โหต้องทำให้ระบบมันรู้ต้องค่อยๆเติมค่อยๆเติม
100 โล ยังไงครับ ต้องเติมอีกเหรอ
ค่อยๆเติม
พี่อัปให้เต็มเลย เอาปลด
นี่อุ้ยไปเดียวเอง
เออ
นี่
ผมว่าสัก 20 พี่ 20
ผมพร้อม นี่เวล20แล้วเนี่ย
เออ เวล 20 แล้ว โอ้โฮ ยังเตรียมเล่นแล้วเนี่ย
โอ้เวล 20 แล้ว ไม่ได้มาเล่นๆเนี่ยตั้งใจเอาจริงเลยเนี่ย <laughs> ตั้งใจเลยเนี่ย โอ้มาได้แล้วริโกะ
เอาสุด ไปเลยคุณริโกะ
110
คุณ
โอ้ย ริโกะ กูรอริโกะ R ใบเดียวด้วยซ้ำนะตอนนี้กูไม่ได้ลุ้น SSR ด้วยซ้ำ
เอาให้หมดเต็มเลย
ใช่ ริโกะ โอ้ริโกะริโกะจ๋า
ไหนวะ
ริโกะ
ขออาใบเดียว
โอ้ทัศนะไม่เอา
โอ้คุณทัศนะมาทำไม
โอ้โห แมนฮัตตัน
โอ้โหแมนฮัตตันคาเฟ่
โอ้โห
โอ้ยเศร้า
เศร้าว่ะ โอกาสสุดท้าย
จริงครับเศร้า
1 2 3 120โลที่120ครับ
ไปครับ ต้องมาแล้ว
มาเลย
โลสุดท้าย
ขอ R ใบเดียว R ใบเดียวเน้นๆเลยริโกะ
สุดยอด
R ใบเดียวเท่านั้นเฮ้ย
อุ้ย เขาไม่ให้ เขาจุกหนี
ไม่ให้ไม่ให้ R ด้วยให้ SS ให้ SR
การอามันก็ไม่ให้ โอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยมันจุกหลบจริง
มึงจะไม่ให้ R กูเหรอ
มันไม่ให้อาพี่ มันหลบ
มันไม่ให้ R กู
มันหลบ
โอ้ย
โอ้โห ยกน้ำหนักรัวๆ
ริโกะ โอ้โห
พี่
โอ้
สุด
มึงจะไม่ให้ R กูเหรอ
อยากได้อาเหรอ
ริโกะมันไม่ให้ R จริงๆ
โอ้โห มันจุกพี่ มันจุก
ระบบผมขอโทษครับผมแค่อยากได้ R ริโกะใบเดียวแล้วจบเลยครับไม่ต้อง SSR ก็ได้พอแล้ว
ระบบ
SR พอแล้ว
อย่างเลวอ่ะจุก
ผมเอา R ใบเดียวพอครับได้โปรด อย่าเล่นกับความรู้สึก โอ้โห
โอ้โห
หมดกัน
นั่นมันไม่ให้ นี่ไงการ์ดผู้ช่วย นี่ซุปเปอร์มีค
ไอ้เหี้ยออก SR 6ใบอ่ะโคตรเหี้ย
แฮปปี้มีค จริง อยู่ๆก็ทองฟิง
เฮ้ย R เนี่ยมันยังลุ้นใบเดี่ยวได้เนี่ยโอ้มีตั้ง20ใบ
อยากได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ เป็นผม ผมโกแล้วพี่ เออ
นี่ เล่นกับความรู้สึก
<laughs>
อะไรวะ
มันเล่นกับความรู้สึกจริง
โอ้โห มึงให้กูตั้งแต่เมื่อกี้ก็จบแล้วให้มึงกูใช้บัตรใบหนึ่งเปิด
ทดสอบก็ทดสอบ อยากได้จริงหรือเปล่า
ชื่อเปล่าอะไร
<laughs> อยากได้จริงเปล่า <chuckles>
โอเคโอเค
มันเอาสุดจริง
โอ้โหเพชรผมหมดเกลี้ยงแต่อย่างน้อยได้ริโกะ ครบเนาะ
ผมว่าอันเนี้ยหนักสุด
คือตามหลักแล้วก็เล่นได้ใช่ไหมพี่ไอโตะ
ผมชอบ ได้ครับ เขาบอกว่า ก็พอแล้ว เพราะว่าจริงๆ skill ทองมันเฉยๆครับ หลักๆคือเขาจะเอามาใช้
อืม
เอาคุณริโกมาใช้
นะครับไม่มี skill อะไรเลย
skill มันอยู่ในอันนั้นหมดครับ
อยู่ในอันนี้ใช่ไหมอยู่ในอีเวนต์
ใช่ๆเหมือนคุณทัศนะครับ
ครับ โอเคอย่างน้อยก็
แต่มันแจกพวก Stamina แจกพวกกัดเยอะครับ
อย่างน้อยก็รอดตัวไป
ของดี
เนี่ยอันเนี้ย
โคตรลุ้นแค่อา
เดี๋ ยวผมไปเปิดวันละ10ตามที่เกมเขาบังคับละกันเนาะแล้วมันก็น่าจะครบ200ถ้า200การันตีค่อยแลกตัวใหญ่มาละกัน
<chuckles> แลกใครครับ Light Shower ใช่ไหมครับ
ได้เลยชอบ
<chuckles>
ผม โอ้
แลกแลก Light Shower ดิพี่มันกดมาเยอะมันจะกดมาเยอะ
กูไม่คิดเลย ทำคลิปมาไงทำคลิปบอกให้คนอื่นเปิดตัวเองเปิดเลยได้
โอ้
โอ้ย
ต้องมาแล้ว Light Shower
โอเค เอาอย่างไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอโตมากนะครับที่มาช่วยแบ่งปันดวง
โอ้ขอบคุณที่ชวนมาเหมือนกันครับ
อย่างฮา
โอ้ถึงแม้ว่าจะช่วยอะไรไม่ได้เหมือน ACG ก็ตาม
โอ้ไม่เป็นไรครับ ACG มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูครับ200 โล
<chuckles> ACG 200ผมดูอยู่อันนั้นน่ะมาตอนท้ายด้วยโคตรเร็วอ่ะมาแบบเยาะเย้ย
โอ้แล้วแลกตู้อื่นไม่ได้ด้วยนะแบบเปิดตู้ไหนมึงต้องแลกตู้นั้นเท่านั้น
ไม่ต้องเอาอันนั้น
โอ้เกลือยับยับ
เย่
แต่ภายในความเกลือก็ยังมีทางเลือกก็ยังดีครับ รอติดตามกันต่อไปได้นะครับก็เกมม้าก็ยังมีอัปเดตวันที่12ด้วยเนาะที่แบบว่ามันปรับ system ใหม่
ใช่ครับปรับเยอะเลย
ต้องเรียนรู้ใหม่กันอีกกองใหญ่เลยล่ะเนาะ
เราต้องเริ่มกันใหม่
ใช่โอเคก็มาสู้กันต่อไปนะครับชาวเทรนเนอร์ไม่ว่าเกมมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องเล่นกันต่อไป อยู่ดีสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะครับผมขอรบกวนคุณสักเล็กน้อยนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ทั้งของผมแล้วก็ของพี่ไอโตะด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคถ้าจากนั้นวันนี้ผมกับพี่ไอโตะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ